มันเป็นเหมือนขายตรงครับโกเที่ยวดีถูกครับ
ผมบอกเลยต่อให้ cancel พันคนผมก็ชอบ ไปเลย ไปแล้วไปรับไม่ต้องกลับมา
คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเจาะลึกกันเฉพาะประเด็นของแชร์ลูกโซ่ที่สามารถจะลอยแพคนเป็นพันคนที่สนามบินได้นะคะเรื่องนี้จะเป็นยังไงเราอยู่กับแขกพิเศษสองคนในค่ำคืนนี้ค่ะหนึ่งก็คือประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยนะคะคุณสามารถเจนชัยวณิชและอีกคนหนึ่งเป็นผู้เสียหายค่ะเธอจะมาเล่าเรื่องราวว่าวิธีการที่เธอถูกหลอกลวงนั้นเป็นมายังไงและสุดท้ายบทเรียนในครั้งนี้เจ็บปวดสาหัสแค่ไหนนะคะคุณพัชรพันธ์กันโนอยู่กับเราที่นี่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ อย่างที่คุณนรินทร์เกริ่นไปนะคะวันนี้เราจะเจาะลึกกันให้เห็นชัดๆเลยทั้งฝั่งของกลโกงเล่ห์เหลี่ยมของเครือข่ายนี้กับฝั่งของผู้เสียหายก็คือคุณพัชรพันธ์วันนั้นคือเมื่อวานเมื่อคืนนี้ที่
ค่ะ
ค่ะ
ถูกลอยแพคุณพัชรพันธ์อยู่ที่สนามบินหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้อยู่ค่ะแต่ว่าคือกำลังเป็นเอ่อทริปคนที่จะไปกำลังจะไปช่วงหกโมงเช้าค่ะ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าวิธีการชักชวนทำไมคุณพัชรพันธ์ถึงตกเป็นเหยื่อของเครือข่ายนี้
ก็ก็คือโดยเอ่อโดนชักชวนจากพี่รุ่นพี่ที่ทำงานนะคะก็คือเหมือนประมาณว่าเอ่อลองไปไหมทริปแค่สมัครเอ่อรหัสห้ารหัสแล้วก็จะได้ไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะฟรีอืม
อืม
แล้วทีเนี้ยค่ะก็เหมือนอ่ะตอนแรกก็คิดดูว่าเอ๊ะมันถูกไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่เขาให้ไปฟรีนะเป็นบริษัทที่เปิดขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะลองดูละกันว่า
ค่ะ
ว่าเออน่าจะไปแต่ว่าก็คิดไว้ในใจว่าอาจจะโดนลอยแพอย่างเงี้ยแต่ก็คือเตรียมสำรองเงินไว้อยู่แล้วเพื่อที่จะแบบถ้าเรานับไปตอนนั้นเราก็มีเงิน support ที่จะค่าที่พักอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็ได้ตั๋ว
อืม
ตั๋วขาไปอะค่ะ
คือทราบมาจากเพื่อนหรือว่ายังไงคะ
อาทราบแบบจากพี่ที่ทำงานนะคะก็คือเขาบอกต่อกันมาแล้วก็มีโบชัวร์มาว่าเออเหมือนประมาณว่าเออได้ไปฟรีให้ไปฟรีๆเลยดีกว่าที่เขาจะเอาเงินไปจ้างดารา
อืม
เอาเงินตรงนั้นอะมาให้เราไปเที่ยวแทนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ฟังแบบนี้ปุ๊บโอนเงินเลยไหม
ยังค่ะก็ก็คิดกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็อ่ะแล้วเขาก็มีกำหนดมาว่าต้องโอนภายภายในสิบเก้ากุมภานะถึงถึงจะได้ไปถ้าหลังจากนี้ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นทริปอื่นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าทริปต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างในส่วนของเราเนี่ยจ่ายเท่าไหร่คะถึงถึงจะได้เข้าไปเป็นสมาชิกของเขา
อ่าสิ ก็คือเขาบอกว่าจะมีแป ร้อยห้าสิบแต่ต้องสมัครห้ารหัสแล้วก็บวกค่าเอกสารอีกห้าร้อยบาทก็จะได้ไปฟรี
อืม
ใช่
เท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเกือบเกือบ
พันเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ค่ะ
ห้าพัน บาทที่เสียไปเสียเท่านี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ ค่ะ เสียเท่านี้เลยค่ะแต่ก็ไม่ได้มีการขายตรงหรืออะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
สำหรับของของเคสหนูนะ
ทำไมตอนนั้นถึงเชื่อแล้วก็มารู้ทีหลังว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ตอนนั้นเขาคนที่มาชักชวนอะไรเขาพูดยังไงเราถึงเชื่อว่านี่คือการกระทำแบบปกติคนอื่นเขาก็ทำกัน
อาจอาจจะด้วยเป็นพนักงานออฟฟิศอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องข่าวทีวีอะไรมากมายค่ะแต่ว่าก็มีการเช็คข้อมูลข่าวสารอยู่แต่ทีเนี้ยก็ไป
ค่ะ
search แล้วก็หาไม่เจอชื่อบริษัทก็หาไม่เจอดูในคลังธุรกิจในกรมพัฒน์ก็
ค่ะ
คำคำสะกดอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว search ภาษาอังกฤษก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะเลขทะเบียนนิติก็ไม่มีก็เลยคิดว่าเป็นอย่างที่เขาบอกก็คือเปิดบริษัทจากฮ่องกง
ค่ะ
อืม
ก็คือหาข้อมูลไม่เจอเลยแล้วไป search หาชื่อคำว่าโชกุนนะคะณตอนนั้นอะคำว่าโชกุนไม่มีนะคะต้องสะกดว่าสระโอซอโซ่กอไก่สระอุลอลิงถึงจะเจอแล้วก็เจอเพียงไม่กี่ลิงก์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนมีออกทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือคุณพัชรพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นล็อตแรกๆนะคะที่ได้เข้ามาในวงการนี้ก็คือในช่วงของกลางเดือนกุมภาพันธ์เราไม่ได้หวังสมาชิกแต่เราหวังจะไปเที่ยวด้วยการที่เขาบอกว่าเที่ยวฟรีก็คือห้ารหัสรหัสละแปดร้อยห้าสิบจ่ายไปเกือบๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
ห้าพัน บาท
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วการเข้าไปของคุณพัชรพันธ์เนี่ยเป็นแค่หนึ่งในนั้นเท่านั้นหลังจากนั้นก็มีอีกหลายๆกลุ่มเลยใช่ไหมคะแล้วก็มี
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าเขาจะแยกกลุ่มกัน
แยกกลุ่มกันแล้วก็มีวิธีหลากหลายประเด็นนี้ต้องถามคุณสามารถ
ครับ
นะคะถามคุณประธานต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยวิธีการนอกจากของคุณพัชรพันธ์ที่เป็นกลุ่มแรกๆแล้วหลังจากนั้นมีวิธีแบบไหนอีก
คืออย่างนี้ครับต้องเรียนเลยครับว่า
ค่ะ
คุณผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าลงทุนที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ได้ไป
ค่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่น เราจะเห็นเลยว่าในผู้เสียหายประมาณ ห้าร้อย คนที่แจ้งความเนี่ยยอดไม่เท่ากันเลย
ไม่เท่ากันเลย
บางคน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บางคน
ค่ะ
แปดพัน บางคน เก้าพัน
อืม
บางคน หมื่นหนึ่ง บางคน หมื่นห้าพัน และบางคนถึง สองหมื่น บาท ฉะนั้นเงินตรงนี้นะครับส่วนต่างมันอยู่ที่ใคร
ค่ะ
มันไปอยู่ที่แม่ทีมคนไหน อยู่ที่แม่ขายคนไหน เพราะพฤติการเนี่ยเราเห็นเลยครับว่ามีการสั่งการทางไลน์นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเครื่องบอกจะออกสี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มก็ไม่ได้บินนะครับ เลื่อนเป็นห้าทุ่ม ห้าทุ่มก็ไม่ได้บิน เลื่อนไปตีสอง ตีสองก็ไม่ได้บิน เลื่อนไปตีห้า ตีห้าก็ไม่ได้บิน นี่ครับ เห็นครับ จนถึงแปดโมงเช้านะครับ
ค่ะ
นี่คือกระบวนการในการหลอกต่อ บอกผู้เสียหายครับว่าไปถึงสนามบินแล้วเนี่ยให้นั่งเงียบๆ กระจายกระจายกันนะ อย่าไปรวมตัวกัน
ค่ะ
นะ อย่าไปส่งเสียงดัง ไม่บอกเขาหรอกครับว่าสายการบินอะไร ผู้เสียหายเนี่ยที่ไปสนามบินไม่มีใครรู้ครับว่าบินสายการบินอะไร แต่ให้ไปเงียบๆ แต่ปรากฏว่าผู้เสียหายไปเนี่ย ปรากฏไปอยู่ที่เกตหนึ่ง คือเกตของการบินไทย
ค่ะ
พอไปรวมกันจำนวนมากเนี่ยแล้วเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย มันก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่สามารถเดินทางได้ ก็เลยเกิดเหตุให้เจ้าที่ของรัฐเนี่ยลงมาดู ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ก็เลยมีตำรวจท่องเที่ยวลงมานะครับถ้าขนาดตำรวจท่องเที่ยวลงมารัฐมนตรีท่านกอบการออกข่าวแล้วเนี่ย ในกลุ่มผู้เสียหายเองยังหลอกกันอยู่เลยครับว่าเดี๋ยวได้บินแน่ๆ จากสี่ทุ่มเลื่อนเป็นห้าทุ่ม จากห้าทุ่มเลื่อนเป็นตีสอง
ค่ะ
เห็นไหมครับ ว่าพฤติการเนี่ยเขาแบ่งกันอย่างชัดเจน
นี่แหละค่ะประเด็นประเด็นคือคนไปรวมตัวกันมากมากจนน่าสงสัยว่าทำไม ถึงสามารถหลอกลวงคนได้มากมายพร้อมกันขนาดนี้ได้ ไปออกันขนาดนั้นเนี่ยแปลว่าแชร์ลูกโซ่วงนี้เนี่ยแตกต่างจากแชร์วงอื่น
อืม
มันดีกว่าเหรอหรือว่ามันยังไงกันแน่คะ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับมันใช้วิธีการสะกดจิตหมู่ แม่ทีมแต่ละคนเนี่ยจะต้องดูแลลูกทีมในกลุ่มไลน์ของตัวเอง
ค่ะ
ในในกลุ่มไลน์ตัวเองเนี่ยต้อง control ได้นะครับ ผู้เสียหายหลายคนครับรู้ว่าครับสงสัยว่าตัวเองอาจจะถูกหลอกก็ไปถามนะครับว่า เธอเธอบินสายการบินอะไรไปถามแม่ขายหรือถามผู้ชักชวนเขาบอกอย่ารู้เลยรู้ไปเนี่ยไม่ได้บินนะถ้าพูดมากจะตัดชื่อออก
ค่ะ ค่ะ
คนเราก็กลัวละจ่ายไปหมื่นหนึ่งก็อยากได้บินก็เงียบๆนั่นครับเห็นไหมครับเขาสะกดจิตตั้งแต่วันแรกแล้วแล้วเวลาโอนเงินนะครับผู้เสียหายโอนเงิน
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะครับ ไม่ได้โอนจะบินพรุ่งนี้แล้วโอนนะครับต้องโอนก่อนล่วงหน้าแล้ว
ถามฝั่งคุณพัชรพันธ์โอนล่วงหน้ากี่วันคะ
โอ้โหสองประมาณสองสามเดือนแล้ว
อันนี้คือสองสามเดือนนะคะ
ใช่ครับ
น่าจะ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าอย่างน้อยต้องมีหนึ่งเดือนที่ผมบอกผู้เสียหายเนี่ยทุกคนโอนล่วงหน้าหมดไม่มีใครโอนพรุ่งนี้แล้วบิน ทุกคนโอนล่วงหน้าฉะนั้นทุกคนถูกหลอกมาต่อเนื่องแล้วใช้ระยะเวลาสามสิบอย่างคุณผู้เสียหายคนนี้ก็สองเดือนก็หกสิบวัน
ค่ะ
ค่ะ
ถูกสะกดจิตไปเรื่อยๆครับถูกสะกดจิตเรื่อยจนเชื่ออย่างที่อันนี้ผมมีข้อมูลครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำทัวร์นะครับเขาบอกบริษัทเวลเอเวอร์ของเขาเนี่ยเปิดมานำ
ค่ะ ค่ะ
product product นำชั่นส่งออกผลิตน้ำแร่ทองคำอสังหาริมทรัพย์เขาอ้างไปเรื่อยครับว่าเขาทำธุรกิจ
ค่ะ
ค่ะ
เขาทำธุรกิจ
คือทำให้ดูน่าเชื่อถือพูดง่ายๆ
ทำให้น่าเชื่อถือแล้วเขาบอกอ้างว่าฮ่องกงอย่างที่ผู้เสียหายได้ยินว่าอาจจะจดทะเบียน ที่ฮ่องกง ซึ่งผมกำลังบอกว่าธุรกิจทัวร์ท่องเที่ยวหรือแชร์ลูกโซ่ท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้มีแค่บริษัทนี้บริษัทเดียวมีอีกหลายบริษัทฉะนั้นหน่วยงานของรัฐจะต้องเข้าไปช่วยเหลือติดตามด้วยเพื่อไม่ให้เกิดการลอยแพแบบนี้อีก
ต้องถามว่าความพิเศษของแชร์ลูกโซ่วงนี้นะคะมีทั้งทัวร์มีทั้งสินค้านี่คือพิเศษกว่าที่อื่นๆหรือเปล่ามันถือว่าเป็นการพัฒนาไหม
คืออย่างนี้ครับมันเป็นการอุปโลก จะคิดอะไรได้ก็จะหลอกเช่นอย่างที่ผมบอกว่าผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งก็บอกว่ามีการลงทุนในหุ้นด้วยที่ลงทุนตั้งแต่ สองแสน บาทถึงหนึ่งล้านบาทได้ปันผลเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเหมือนหุ้นไหมครับ
อืม
ใช่ครับเหมือนกองทุนไหมครับ
ค่ะ
สุดท้ายมีขายตรงด้วยครับที่บอกว่าจับคู่จ่ายผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับว่ามีสินค้าเป็นอาหารแคปซูลบำรุงสมอง เห็นไหมครับว่าเขาอุปโลกหลายๆเรื่องมาโยงกันเพื่อให้คนมันสับสนแล้วก็
ค่ะ
ไม่รู้จะถามอะไร
คือจะบอกว่ารูปแบบมันซับซ้อนกว่าแชร์ลูกโซ่วงอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยถูกไหมคะ
ใช่ครับ คือผมกำลังมองว่าเขาใช้วิธีการแบ่งงานกันอย่างชัดเจนมากกว่า
อืม
ไม่ได้มีแค่โชกุนคนเดียวที่เป็นผู้ร่วมกระทำความผิด
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนครับฉะนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องสืบต่อให้ได้ว่าผู้ร่วมกระทำความผิดเป็นใครบ้างอย่างที่ผมบอกว่าเงินเนี่ยค่าทัวร์ก็ไม่เท่ากันละ
อืม
บางคน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บางคน แปดพัน บางคน เก้าพัน บางคน หมื่นหนึ่ง บางคน หมื่นห้าพัน บางคนสองหมื่น
คือคุณสามารถกำลังจะบอกว่ากรณีนี้เนี่ยคือเขาเอาทัวร์มาต่อยอดเครือข่ายแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า
ทัวร์เนี่ยเป็นแค่สินค้าตัวหนึ่งที่จะดึงคนเข้ามาในบริษัทเขานั่นเอง
อยากหาสมาชิกเลยต้องมีทัวร์ฟรี
ใช่เขาโชว์นะครับวันที่ห้าเมษายนเนี่ยมีไปได้แค่สี่สิบคนแล้วก็มีหลุดมาแบบหลักร้อยนะครับที่มาโวยวายวันที่แปดที่มีคลิป
ค่ะ ค่ะ
นะครับจนทำให้วันที่สิบเอ็ดเนี่ยมันไปไม่ได้ ถามว่าวันที่ ล็อตแรกที่ห้าเมษายนที่ให้ไปได้เพื่อให้เกิดสร้างความน่าเชื่อถือว่าคนล็อตหลังอีกเป็นพันสองพันคนเนี่ยจะได้บินแน่นอน
ค่ะ
แต่เขาก็อะไรครับเขาบอกผู้เสียหายทุกคนว่าเวลาไปถึงสนามบินแล้วเนี่ยอย่ารวมตัวกันให้อยู่เป็นกลุ่มๆย่อยๆไกลๆกันแล้วเขาก็จะบอกว่า บินไม่ได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะเลื่อนให้พอเลื่อนให้เขาก็
ค่ะ
random ครับ random ให้คนที่ได้บินอาจจะเหลือยี่สิบคนและคนยี่สิบคนก็จะมาสร้างความน่าเชื่อถือให้คนเข้ามาเติมเงินในระบบให้มากขึ้นเรื่อยๆนี่คือกลโกงของเขา
อืมต้องย้อนกลับไปถามคุณพัชรพันธ์ว่าเรารู้กันมาตลอดตอนนี้ที่เป็นข่าวคือซินแสโชกุนเป็นจอมบงการเป็นเบอร์หนึ่งเลยคราวนี้คุณสามารถบอกว่าน่าจะมีคนอื่นอีกเยอะแยะตอนที่เราเข้าไปเป็นสมาชิกแล้วเราก็ไปเป็นสมาชิกในห้องไลน์ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
คะในห้องไลน์นั้นที่คุณพัชรพันธ์อยู่มีใครบ้างแล้วมีซินแสโชกุนอยู่ด้วยหรือเปล่า
ในกลุ่มไลน์อ่ะจะไม่มีซินแสค่ะแต่จะเป็นจะมีหัวหน้าทีมที่จะเป็นกระบอกเสียงให้ซินแสโชกุนนะคะโดยการ
ค่ะ
แคปหน้าจอที่ซินแสคุยอีกกลุ่มหนึ่งมาส่งให้แล้วก็มีประกาศที่เขาทำมาให้อะค่ะ
ค่ะ
ส่งมาแล้วก็รวมถึงคลิปเสียงก็จะเป็นเสียงของโชกุนเอง
ค่ะ
โดยเขาจะคลิปเสียงเขาจะพูดถึงให้ความเชื่อมั่นนะคะแก่คนที่แบบคนหน้าใหม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คนคนนี้จะเป็นคนตอบคำถามเดียว
อืม ไม่ค่ะจะมีแบบหลายคนเข้ามาตอบแต่คือล่าสุดอะคือเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องแต่เป็นไปเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าณวันที่มีคนมาถามเรียกร้องสิทธิ์อะเขากลับตอบคำถามโดยใส่อารมณ์อะค่ะโมโหแล้วก็เตะคนนั้นออกแล้วก็บอกกับคนอื่นว่าเป็นตัวป่วนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือพอมีใครแบบมาแอนตี้เขาหน่อยเขาจะบอกตัวป่วน อย่าไปเชื่ออะไรเงี้ยจะฟ้องให้หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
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 คุณพัชรพันธ์คุยอะไรในกลุ่มบ้างไหมคะเคยถามอะไรเข้าไปในกลุ่มไหม
ก็ เคยค่ะก็อย่างแบบ ตั๋วตั๋วไปไหนอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นหลักฐานในการลางานอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าลางานก็ลาไปสิเออทำไมต้องใช้หลักฐานด้วยก็บอกว่าแต่ละบริษัทมันไม่เหมือนกันนะคะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนประมาณว่า เออก็ลาไปสิแล้วตอนแรกเขาตอนแรกเป็นสิบเอ็ดถึงสิบหกใช่ไหมคะเขาก็เปลี่ยนเป็นสิบสองถึงสิบหกแล้วก็มีเพิ่มเติมโดยมี เวลามาให้แล้วสรุปบอกว่าก็ไปถึงเฉยๆเพราะว่ามันเป็นเหมาลำเออก็ไปถึงก็ยื่นพาสปอร์ตเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาไม่เขาไม่ได้พาสปอร์ต
ประมาณนี้
ค่ะ
เราไปก่อนเพื่อไปขอตั๋วถูกต้องไหม
เอาไปเอาไปก่อนใช่ค่ะ
เอาไปด้วยใช่ไหมเออ
ค่ะตอนนี้นะคะเรื่องราวของเราดำเนินมาถึงตอนที่จุดเริ่มต้นถูกชักชวนมายังไงเข้ามาเมื่อไหร่เหยื่อของเราเป็นแบบนี้นะคะคุณสามารถบอกว่าปัญหานี้มั่นใจนะคะว่าไม่ใช่แค่ คนคนเดียวจะทำได้แน่นอนต้องทำกันเป็นทีมแล้วก็ต้องมีความสามัคคีกันอย่างมากเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมยังไม่จบเดี๋ยวเราจะกลับมาตามกันต่อในช่วงหน้านะคะถึงวิธีแก้ไขแล้วก็เจาะลึกลงไปอีกว่าจริงๆแล้วการพยายามค้นหาความจริงของเหยื่อคนคนหนึ่งเนี่ยทำไมเขาถึงต้องเชื่อแม้ว่าที่ผ่านมาก็มีหลายๆอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นพิรุธค่ะคุณผู้ชมพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามประเด็นนี้กันต่อล่าความจริงค่ะติดตามกันต่อกับประเด็นของทัวร์ลมญี่ปุ่นนะคะที่วันนี้เราพูดคุยกับผู้เสียหายหนึ่งคนแล้วก็ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยติดตามมาถึงวิธีการของการหลอกลวงผ่านพ้นไปแล้ววันนี้
ใช่ครับ
ช่วงนี้เจาะลึกกันต่อ
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของคดีนะคะคุณผู้ชมคุณนรินทร์คะถ้าเกิดเราติดตามคดีนี้มาเนี่ยจะเห็นว่าประวัติของซินแสโชกุนเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมเพราะเขามีประวัติโชคโชนเคยก่อคดีในลักษณะนี้มาแล้วต้องถามคุณพัชรวรรณต่อนะคะว่าตอนที่รู้ตัวว่าตกเป็นเหยื่อเนี่ยคือทราบตอนที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้เลยหรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะก่อนหน้านี้ก็คือเราดูแล้วว่าในกลุ่มไลน์เนี่ยมีการตอบคำถามแปลกๆแล้วก็เหมือนแบบเหมือนไม่น่าจะตอบคำถามลูกค้าแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีมีคนที่เขาไปแจ้งความมาก่อนหน้านี้ลงในในสื่อหนึ่งอะค่ะแล้วทีนี้ก็เลยเหมือนเข้าไปหาไป search ข้อมูลแล้วก็ไปหาตามแบบในคลังธุรกิจของกรมพัฒน์อะค่ะว่ามีชื่อบริษัทนี้อยู่จริงไหมอะไรเงี้ยแต่เราด้วยด้วยความที่เราพยายามแล้วเราก็หาไม่เจออย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจจะด้วยตัวสะกดอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วทีเนี้ย
อ่ะ ค่ะ
ก็คือรู้พยายามบอกคนใกล้ชิดแล้วแต่ว่าเหมือน คือบางอย่างก็ต้องตามน้ำไปอะค่ะเพราะว่าบางทีเราไปเปลี่ยนความเชื่อเขาไม่ได้เราเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้ค่ะ
อืม ค่ะทีนี้พอรู้ว่าถูกหลอกแล้วไปแจ้งความหรือยัง
ยังค่ะก็คือรอให้เกิดเรื่องก่อนเพราะว่าเคยถามพี่นักข่าวไปคนนึงเขาบอกว่าเอออย่างเงี้ยออกข่าวได้ไหมเขาบอกว่าต้องรอให้มีจำนวนมากก่อนถึงถึงเกิดเรื่องใหญ่ก่อนถึงจะออกได้
หมายถึงณตอนนี้นะคะณตอนนี้คือไปแจ้งหรือยัง
แต่นะแจ้งแล้วค่ะตอนนะตอนนี้แจ้งแล้วค่ะ
ค่ะไปแจ้งความที่ไหนคะ
อ่าที่กองปราบปรามค่ะใช่
อืมทางตำรวจเขาแนะนำให้ดำเนินการยังไงต่อ
ก็ก็ให้ให้แจ้งเรื่องไปก่อนนะคะใช่แล้วเขารวบรวมที่หลังค่ะ
ค่ะ แล้วคุณพัชรพันธ์ทราบเมื่อไหร่ว่าตัวบงการคือสินแสคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาเคยมีคดีก่อนหน้านี้เยอะแยะเลย
ก็มี เพจอยู่เพจหนึ่งอะค่ะเขาเขาเหมือนอ้างอิงแต่มันเป็นคนละชื่อกันเราก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าคนคนนี้เป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าชื่อก็เปลี่ยนไปนามสกุลก็เปลี่ยนไปหน้าตาก็เปลี่ยนไปคือมันอาจจะมีเค้าโครงอยู่แต่ถ้าเราไปบอกใครก็บางคนก็ไม่มีความเขาก็ไม่เชื่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ตามข่าวเนี่ยคือถ้าเราติดตามเราเห็นแล้วว่าเขาก็เคยมีคดีติดตัวมาหลายคดีคิดไหมว่าถ้าเขาถูกจับในวันนี้แล้วยังไม่ถูกปล่อยตัวเราอาจจะไม่ตกเป็นเหยื่อก็ได้
ค่ะ
ก็ เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้แต่เราอาจจะโดนหลอกโดย ทีมงานอื่นก็ได้ค่ะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องตรวจสอบยังไงเพราะว่า
อืม
ไม่รู้ที่มาเพราะว่าถ้าถ้าเกิดคนคนรู้ก็คงไม่โดนหลอกหรือเปล่าคะประมาณนี้
นี่แหละค่ะคือปัญหาใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้ขั้นตอนตรงนี้แหละเราไปต่อกันไม่ได้จัดการไม่ได้ต้องถามคุณสามารถว่าเรื่องของการเป็นคนที่ไปหลอกลวงคนอื่นเป็นมิจฉาชีพแล้วก็โดนคดีมาก่อนหน้านี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มาหลอกลวงต่อด้วยการเปลี่ยนชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่มี
ค่ะ
คือเกิดขึ้นตลอดเลยใช่ไหมคะ
คือนี่พฤติกรรมของมิจฉาชีพหรือ คนที่โกงประชาชนอยู่แล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
โชกุนเนี่ยมีข้อหาฉ้อโกงประชาชนด้วยซึ่งเป็นยอมความไม่ได้แต่ปรากฏว่าทำไมยังออกมาหลอกประชาชนได้ก็คงอาจจะได้รับการประกันตัวนะครับซึ่งพอได้รับการประกันตัวก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
ค่ะ
ในการที่มาสร้าง ความเสียหายให้กับประชาชนอีกนั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกร้องมาตลอดว่าคดีฉ้อโกงประชาชนนั้นเนี่ยอย่าให้มีการประกันตัวเพราะมีการประกันตัวจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็ไปหลอกคนอื่นอีกบางคนเนี่ยครับมีคดีคนเดียวมีสามสิบแปดหมายจับก็มีครับ
ค่ะ
อืม
เราจะเห็นได้เลยว่าเห็นไหมครับถ้าเกิดเรามีการหยุดยั้งนะครับไม่ให้มิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยออกมาหลอกประชาชนเนี่ยทุกอย่างก็จะไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นหลายเรื่องครับที่เราเคยเรียกร้องไปตลอดครับให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยช่วยในการที่จะหยุดแชร์ลูกโซ่คือวันนี้เนี่ยปัญหามันคือปลายเหตุนะครับการที่ผู้เสียหายออกมาร้องทุกข์แจ้งความเนี่ยมันคือปลายเหตุแล้วต้น
ค่ะ
ค่ะ
เหตุเขาถูกหลอกได้อย่างไรเราปล่อยให้ประชาชนถูกหลอกได้อย่างไรนั่นก็คือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุครับ
คือคุณสามารถกำลังจะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนี้มาตลอดจากการทำงานในสมาพันธ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลายคนก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็ทำอย่างเงี้ยเป็นวงจรเอาง่ายๆ วงจรอุบาทเลย
ใช่ครับคือบางคนเนี่ยพอเป็นผู้เสียหายไปแจ้งความไม่รับการแจ้งความก็ผันตัวเองเป็นมิจฉาชีพก็รู้ว่าวิธีการหลอกคนยังไงก็ไปตั้งกลุ่มไลน์นะครับไปตั้งบริษัทแล้วก็หลอกคนนี่ก็คือเห็นว่ามันเป็นพฤติการทำซ้ำเลียนแบบมันก็เลยสร้างความเสียหายที่ไม่จบไม่สิ้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดรัฐบาลเนี่ยครับต้องย้อนไปถึงสมัยชม้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พลเอกเปรมนะครับซึ่งสมัยนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านออกพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนมาเพื่อจับชม้อย จะเห็นได้เลยว่าไม่จำเป็นที่มีผู้เสียหายเกิดขึ้นก็เอาพรกตัวนี้ไปจับผู้เสียหายได้ก่อนจับ
ค่ะ
มิจฉาชีพได้ก่อนเพื่อป้องกันความเสียหายกับประชาชนและประเทศชาติฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญพรกเรามีอยู่แล้วแต่เราไม่มีหน่วยงานที่บังคับใช้อย่างจริงจังมันก็เลยทำให้ประชาชนต้องลองผิดลองถูกตกเป็นเหยื่อกันไปเอง
อืม ค่ะทีนี้พอมีคนตกเป็นเหยื่อแล้ววิธีการที่ดำเนินการของเจ้าหน้าที่เนี่ยคือต่างคนต่างไปแจ้งความ
คือใช่ครับนั่นคือเมื่อก่อนแต่คดีนี้คดีโชกุนเนี่ยต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีกอบการนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจโทชันเทพเสสเวชที่ลงมาช่วยเหลือผู้เสียหายตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านพลตำรวจโททิติราชหนองหานพิทักษ์ที่ให้กองปราบเนี่ยเป็นเจ้าภาพคือให้กองปราบเป็นเจ้าภาพหมายความว่าไงครับผู้เสียหายที่อยู่ตามภูมิลำเนาหรือตามต่างจังหวัดเนี่ยก็แจ้งความท้องที่ไปนะครับท้องที่ก็จะรวมสำนวนส่งมาให้กองปราบเพื่อรวมเป็นสำนวนเดียวแล้วฟ้องเห็นไหมครับมันเร็วแต่
ค่ะ
อืม
เคสนี้รัฐมนตรีลงมาดูแต่เคสที่รัฐมนตรีไม่ลงมาดูล่ะครับชาวบ้านไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้ง
ค่ะ
ค่ะ
การรวมสำนวนก็ไม่มีนะครับการที่จะมาแจ้งความร้องทุกข์เพื่อให้ตัวเองเป็นผู้เสียหายเนี่ยก็ไม่มี
อืม
สุดท้ายเขาก็ผันตัวเองเป็นมิจฉาชีพ
คือหมายถึงว่าถ้าบางเคสเนี่ยมีคนเสียหายจำนวนหลักสิบไม่ได้เป็นหลักพันแล้วไปออยู่สนามบินแบบนี้ ก็น่ากลัว
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะได้รับการดำเนินการหรือเปล่าหรือช่วยเหลือหรือเปล่า
ก็ ก็คือหลายครั้งที่ไปแจ้งความแล้วก็ไม่รับการแจ้งความตำรวจก็จะปัดและบางทีตำรวจก็ด่าหรือบางทีก็พูดกับผู้เสียหายไม่ดีอีกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันทำให้กระบวนการยุติธรรมมันบิดเบี้ยว
ค่ะ อืม อืม
ผู้เสียหายเนี่ยเมื่อเขาจะมาร้องทุกข์กล่าวโทษของตัวเองกลับไปบอกว่าเขาโลภ กลับไปบอกว่าไม่ได้เงินคืนหรอกมันไม่มันมันไม่สามารถทำให้ผู้เสียหายกลับมาอยู่กระบวนการยุติธรรมได้นะถ้าเกิดเขาเชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมเขาก็สามารถที่จะเป็นพลเมืองดี ป้องกันประเทศต่อแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่เอาละเขาไม่เชื่อมั่นกับยุติธรรมเขาก็ไปหลอกคนอื่นต่อให้เรามองอย่างนี้ครับเหมือนผู้หญิงที่ ถูกผู้ชายข่มขืนแล้วติดเชื้อ เอช ไอ วีแล้วก็เอาเชื้อ
ค่ะ
เอช ไอ วี ไปเผยแพร่หรือแพร่เชื้อให้กับคนอื่นเพราะเขาโทษว่าสังคมทำร้ายเขาแบบนั้นเขาก็เลยต้องทำให้สังคมเป็นแบบนั้นด้วยวันนี้คือพฤติการของแชร์ลูกโซ่เหมือนกันครับถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วเขาเดือดร้อนแล้วเขาหมดเนื้อหมดตัวแล้วหน่วยงานของรัฐไม่สามารถที่จะไปติดตามผู้กระทำความผิดมาได้เงินก็ไม่ได้คืนด้วยเนี่ย เขาเองก็ผันตัวเองเป็นมิจฉาชีพ
อืมก็กลายเป็นวงจรอุบาทอยู่กัน
ค่ะ
ใช่ครับ
แบบนี้
พูดถึงเรื่องนี้นะคะประเด็นที่คุณสามารถบอกว่าสังคมมองว่าโลภเนี่ยเรื่องนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยต้องถามคุณพัชรพันธ์ว่าการตัดสินใจในการลงเงินลงไปเนี่ยแต่สุดท้ายได้คำตอบมาว่าคุณโลภเองหรือเปล่าถามตรงๆนะคะเป็นยังไงคะ
ค่ะก็คนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้หรือเปล่าคะถ้ารู้ก็คงไม่โดนหลอกหรือเปล่าเพราะว่าขนาดไปสืบหาข้อมูลแล้วเรายังไม่ได้ข้อมูลเลยก็ไม่มีเจ้าภาพคนไหนที่จะออกมามารับผิดชอบช่วยเหลือว่า
อืม
เอ้ยคนนี้นะ ลวงโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ไงค่ะคือแล้วอย่างชาวบ้านตาดำๆคนแก่อย่างเงี้ยยิ่งไม่รู้ไปใหญ่เลยยิ่งสื่อสารข้อมูลเขาก็ไม่ได้เล่นอินตรงอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้หรือเปล่าคะ
ค่ะ
ถูกไหมคะคือจะไปเปลี่ยนให้เขาเป็นเป็นรู้เหมือนคุณก็คงไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่วงการนี้ถูกไหมคะ
อืม
มันมีวงการอะไรหลายๆอย่าง
อยากจะเสริมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าวันนี้สังคมไทยเนี่ยความหลากหลายมันเยอะความหลากหลายถึงความรู้การศึกษาการเข้าถึงข้อมูลนะครับวันนี้เองรัฐบาลก็พยายามจะตั้งยุติธรรมจังหวัดยุติธรรมชุมชนซึ่งทางสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยก็ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
ให้ความรู้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีองค์ความรู้เกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ก็จะได้ป้องกันให้ชุมชนในจังหวัดนั้นเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อหรือตำบลนั้นๆไม่ตกเป็นเหยื่อเราทำมาเจ็ดจังหวัดแล้วครับแต่วันนี้แชร์ลูกโซ่มันก็ยังระบาดเพราะอะไรครับมันใช้วิธีการหลอก
ค่ะ ค่ะ
โดยที่บอกว่าให้เงินแรกๆทุกคนได้เงินหมดทุกคนก็คิดว่ายังไม่หลอก
อืม
แต่พอสุดท้ายพอไม่ได้เงินก็คือหลอก นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังบอกว่ามันต้องมีหน่วยงานของรัฐที่จะต้องรวมบูรณาการกันในการที่จะตรวจสอบว่าบริษัทนี้ดำเนินธุรกิจได้หรือไม่บริษัทนี้ลงทุนได้หรือไม่
ค่ะ
ถ้ามันดำเนินธุรกิจไม่ได้ลงทุนไม่ได้จะมาสามารถหลอกประชาชนได้ยังไงสามารถมาออก YouTube ชักชวนประชาชนได้ยังไงสามารถที่จะจัดประชุมเชิญคนได้ยังไงนั่นคือสิ่งที่รัฐจะต้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนตามหลักนิติรัฐครับป้องกันประชาชนไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อเพราะไม่งั้นเศรษฐกิจของประเทศก็จะพังไปด้วย
อืมนี่คือมุมของ วิธีการที่จะหาทางล้อมคอกปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้ามองในมุมของผู้ตกเป็นเหยื่อในแง่ของการตรวจสอบอ่ะเราอาจจะตรวจสอบยากตรวจสอบไม่ได้ข้อมูลน้อยเกินไปแต่ในเรื่องของความเชื่อตัวเองคุณพัชรวรรณเลือกเชื่อคนใกล้ชิดไม่เอะใจหน่อยเหรอว่าทัวร์ราคาถูกแบบนี้เนี่ยมันจะมีอยู่จริงในโลกหรือเปล่า
ค่ะ
ก็คือจริงๆอ่ะมันมันก็จะมีตั๋วราคาถูกที่เป็นโปรโมชั่นเนาะ
ค่ะ
คือโดยปกคือเคยไป backpack ไปแล้วซึ่งมันก็มีถูกแต่ว่าอันเนี้ยมันแค่ขาไปแล้วก็คิดว่ามันอาจจะลอยแพเราอะไรเงี้ยเราก็เออลองเพราะว่าเราเตรียมเงินไว้แล้วไงคะที่จะไปเพราะว่า คือคืออาจจะบอกว่าโง่ก็ได้เพราะว่ามันเหมือนแบบแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เขาบีบเข้ามาว่า
เอาอย่างนี้มันไม่แปลว่าคุณเต็มใจให้เขาหลอกหรือเปล่าคะ
เออ เต็มใจให้หลอกไหมก็เราไม่รู้อ่ะก็เพราะบอกว่าไปฟรีอะค่ะ
คืออย่างนี้ครับถ้าเขารู้ว่าหลอกเขาคงไม่เข้าไปร่วมตั้งแต่แรกอย่างที่เขาบอกเขาไม่รู้ฉะนั้นกระบวนการไม่รู้มาจากอะไรกระบวนการสร้างความน่าเชื่อถือที่ผมบอกมีการจัดกลุ่มไลน์มีการพาสมาชิกไปเที่ยวจริงมีการจ่ายปันผลตามที่เขากล่าวอ้างจริงณเวลาแรกฉะนั้นทุกคนก็จะเชื่อไปหมดว่าอันนี้คือจริง
ค่ะ อืม
ซึ่งอย่าลืมว่าธุรกิจที่มันมีอยู่จริงมันมี ธุรกิจแบบขายตรงจริงๆที่ถูกต้องตามกฎหมายมันมีแต่อันนี้มันแฝงเข้ามามันหลอกเข้ามาเสมือนว่าเป็นเหมือนธุรกิจขายตรงจริงซึ่งประชาชนตาดำๆไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้เพราะเข้าไม่ถึงข้อมูล
ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือประเด็นหลักที่หน่วยงานของรัฐจะต้องช่วยเหลือประชาชนตรงนี้ ถูกไหมครับไม่ใช่ว่าใครทุกคนจะเข้าถึงข้อมูลได้หมดว่าเฮ้ยวันนี้เราจะตรวจสอบอย่างไร ผมถามว่าเมื่อวานเนี่ยที่สนามบินเนี่ย คนอายุเจ็ดสิบอะครับ
ค่ะ
ไปอยู่ที่สนามบินบอกว่ามาทำอะไรบอกว่าจะได้ไปญี่ปุ่นจ่ายไปหมื่นนึงเนี่ยเขาบอกจะได้ไปญี่ปุ่นก็ยังเชื่ออยู่แล้วคนอายุเจ็ดสิบกว่าเขาจะไปรีเช็คอะไรแม้แต่จะเล่นไลน์เขายังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยครับ
อืม ค่ะ
ถูกไหมครับนั่นคือสิ่งที่เขาเชื่อมาว่าเพื่อนเขาคนใกล้ชิดเขาบอกว่าได้ไปแน่ๆเพราะมีคนไปแล้วมาสี่สิบกว่าคนเนี่ยได้ไปมาแล้วจริงๆเขาก็คิดว่าได้ไปจริงๆ
ค่ะ
บางคนบินมาจากหาดใหญ่
อืม
นะครับบินมาจากอุบลราชธานีนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
นี่แหละค่ะปัญหาก็คือหนึ่งคือคนใกล้ชิดแต่ที่สำคัญคือการแก้ปัญหาที่ต้นตอเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
ไม่เคยมีเลยมีเป็นเคสเคสที่มันใหญ่จริงๆขอหนึ่งประโยคสั้นๆคุณพัชรพันธ์บทเรียนในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นกับเราคืออะไรคะ
ก็แค่ บทเรียนก็ จริงๆโดยส่วนตัวก็ไม่ได้ซีเรียสอะค่ะถ้าไม่ได้ไปเพราะรู้อยู่แล้วทำใจไปแล้วแต่ก็คือแค่อยากมาบอกต่อให้กับคนต่อๆไปอะค่ะว่าอย่าหลงเชื่อได้ง่ายก็อาจจะโทรถาม มันไม่มีหน่วยงานที่จะโทรถามอะค่ะคือไม่มีใครรู้ถูกไหมคะประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม ค่ะ
และในส่วนตัวของคุณสามารถก็คือเน้นย้ำว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของประเทศเป็นเรื่องใหญ่เลย ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือท่านนายกบอกตลอดว่าจะคืนความสุขให้กับประชาชน
ค่ะ
นะครับมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนถ้าเกิดปัญหาของเศรษฐกิจเรื่องของแชร์ลูกโซ่ยังระบาดอยู่แบบนี้นายกพยายามจะอัดฉีดช่วยเหลือคนที่เป็นฐานรากของประเทศให้
ค่ะ
สามพัน บาทบ้างล่ะแต่โดนหลอกไป สามหมื่น บ้างล่ะแล้วมันจะพอได้อย่างไรครับนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังบอกว่าในเมื่อเศรษฐกิจของประเทศกำลังถูกอาชญากรบางคนเนี่ยเข้ามารวมกันหลอกกันอยู่เนี่ยนายกจะต้องป้องกันไม่ให้ประชาชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสองความเห็น
ค่ะ
โดยที่คุณสามารถก็อยู่ในวงการการต่อต้านช่วยเหลือเหยื่อมาหลายๆครั้งนะคะในวงการของแชร์ลูกโซ่คุณผู้ชมปรากฏว่าคนที่เข้าไปแรกๆจะได้เงินปันผลคนที่เข้าไปหลังๆเป็นท้ายๆหน่อยก็ไม่ได้และสุดท้ายก็คือพังไปหมดทั้งระบบเลยแต่คนที่รอดเนี่ยคือตัวบงการใหญ่แล้วก็ตัวแม่ขายที่ปกติแล้วก็ไม่ค่อยถูกจับเท่าไหร่เนี่ยแหละค่ะสุดท้ายก็จะวนกลับมาเป็นวงจรอุบาทคนที่เขาไปร้องขอความยุติธรรมเมื่อไหร่ที่เขาไม่เคยได้เขาอาจจะผันตัวเองกลับมาเป็นคนร้ายเป็นมิจฉาชีพเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แล้วปัญหานี้จะแก้ไม่จบเลย ถ้าเราไม่ไปแก้ที่ต้นตอค่ะ
ค่ะดีนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงกลโกงและปัญหาที่เกิดขึ้นจากแชร์ลูกโซ่วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะ
ค่ะ
ที่ได้มาให้ข้อมูลในรายการของเราค่ะ